สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ 3 มีนาคม โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช้านี้ขอเสนออะไรยังไงฟรานซิสโก ตริงเกาปีกชาวโปรตุเกสของบาร์เซโลนากำลังเป็นที่น่าสนใจกับทั้งแมนยูและก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยฟรานเชสโก ตริงเกานักปีกชาวโปรตุเกสของบาร์เซโลนาในครั้งนี้กำลังเป็นที่สนใจทั้งแมนยูและก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ในช่วงซัมเมอร์นี้โดยตริงเกาในวัย 24 ปีย้ายจากคณะของโรม่ามาอยู่กับบาร์เซโลนาในปี 2020 และจะได้ลงเล่นในลาลิก้าเขาเป็นนักเตะที่มีความสามารถในการเลี้ยงบอลและสร้างสรรค์เกมรุกบาร์เซโลนาต้องการต่อสัญญากับเขาเพื่อจะรักษาตัวไว้กับทีมต่อไปในครั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าผีค่าตัวจะสามารถสู้ราคาได้ไหมนะฮะและเอามาเนี่ยดูแล้วเนี่ยมีอนาคตที่ดีหรือไม่งานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปครับตลาดช่วงซัมเมอร์มาถึงแล้ว เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงโซชาบอกได้เลยนะว่าหงุดหงิดใจผีปล่อยแม็กโทมิเน่ได้ยังไงเมื่องานนี้ทางด้านของทางฝั่งโอเล่กุนนาโซชานะฮะเทรนเนอร์ของเบซิตัสเผยติดตามผลงานของทีมเก่าอย่างทางด้านของฝั่งแมนยูอยู่เสมอพร้อมบอกน่าหงุดหงิดใจเป็นอย่างมากที่ทีมขายสกอตแม็กโทมิเน่โดยแข้งทีมชาติสกอตแลนด์กำลังไปได้สวยนะครับผมกับนาโปลีหลังย้ายไปร่วมทีมด้วยค่าตัวเพียงแค่ 25 ล้านปอนด์เท่านั้นซึ่งตามโซชาไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่าปีศาจแดงนั้นจะปล่อยแม็กโทมิเน่ทั้งที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเมื่อฤดูกาลที่แล้วโดยเมื่อถูกถามว่ายังคงติดตามผลงานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในครั้งนี้อยู่หรือเปล่าไหมทางโซชาก็ตอบว่าเมื่อมีโอกาสนะมันเยี่ยมไปเลยที่ได้เห็นบรูโน่ เฟอร์นันเดสและก็แฮร์รี่แม็กไกวร์ทำได้ดีส่วนสกอตตี้เนี่ยก็ทำผลงานได้ดีกับนาโปลีและผมก็หงุดหงิดใจเป็นอย่างมากที่เรานั้นปล่อยเขาออกจากทางทีมเพราะว่าเขาคือกำลังสำคัญเมื่อฤดูกาลที่แล้วและก็ทำประตูได้เสมอด้วยหัวใจและการรู้ถึงวัฒนธรรมของสโมสรเขามีความสำคัญเป็นอย่างมากแต่ว่าตอนนี้โฟกัสของผมอยู่ที่นี่ที่เบซิตัสสโมสรแห่งนี้เป็นสโมสรใหญ่และก็มีแฟนบอลทั่วตุรกีและก็ทั่วโลกเบซิตัสเนี่ยเป็นยิ่งกว่าสโมสรฟุตบอลเริ่มต้นจากสโมสรยิมนาสติกชุมชนมีความสามัคคีและก็สำคัญที่นี่และก็มีความคล้ายคลึงกับพนักของฝั่งแมนยูเป็นอย่างมากเบซิตัสเนี่ยเป็นสโมสรตุรกีแห่งแรกที่เล่นนอกประเทศตุรกีในครั้งนี้นั่นเองครับโอ้โหเป็นแต่ว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะโซชายังบอกเลยว่าเสียดายผมก็เสียดายเช่นกันนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงคืนนี้แบรดฟอร์ดต้องเพิ่มการทำประตูเข้าไปในครั้งนี้นะเมื่องานนี้ทางด้านของทางฝั่งนะฮะรอยคีนอดีตกองกลางคนดังชี้เลยนะว่ามาครับแรดฟอร์ดจำเป็นต้องเพิ่มการทำประตูเข้าไปเพื่อที่จะยกระดับเกมของตนเองนั้นในครั้งนี้ขึ้นมาหลังจากที่กำลังไปได้สวยกับทางด้านของฝั่งแอสตันวิลล่า โดยกองหน้าตัวยืมนะฮะของทางด้านของสิงห์ผงาดทำแอสซิสต์ได้อีกครั้งในเกม FA Cup ที่เปิดบ้านชนะคาร์ดิฟซิตี้ไป 2-0 เรียกว่านับเป็นการทำแอสซิสต์ครั้งที่ 4 จากการลงสนามนะฮะ6 เกมนับตั้งแต่มาร่วมทีม โดยเขาเป็นผู้เล่นที่สร้างโอกาสได้มากที่สุดในบรรดานักเตะพรีเมียร์ลีกมากสูงสุดถึง 13 ครั้ง โดยคีนได้พูดถึงแรชฟอร์ดบอกว่าเขาทำได้ดีและนั่นก็คือสิ่งที่มาคัสแรชฟอร์ดควรที่จะทำได้ดีกว่านี้ คีนได้กล่าว คุณให้ผู้เล่นที่ดี มีเวลาครองบอลซึ่งนั่นจะทำให้คุณเจอปัญหา เราเองนั้นเห็นมันแล้วในครึ่งแรก และมาคัสเองก็ทำได้ดีในครั้งนี้ ที่เป็นจุดแข็งอย่างหนึ่งของทางด้านของฝั่งมาคัสแรชฟอร์ดนะฮะ เขามีโชคเล็กน้อยในตอนท้าย ผมไม่แน่ใจนะว่าเขาเนี่ยพยายามจะหาจังหวะให้กับทางด้านของอาเซซิโอในครั้งนี้จริงหรือไม่ แต่ถ้าจะแฟร์เพย์เขาต้อง มีต้องการโชคอยู่บ้าง เขาผ่านบอลนะฮะไปในพื้นที่สุดที่ถูกต้องที่ผู้เล่นที่มีคุณภาพจบสกอร์ในจังหวะเดียว ผู้รักษาประตูมีโอกาสเซฟเลย โดยทางด้านของประตูที่สวยงาม เรียบง่ายและก็มีประสิทธิภาพ มันแปลกไปหน่อยนะ ผมคิดว่ามาคัสเนี่ยทำแอสซิสต์นะฮะได้ แต่ผมคิดว่าเขานั้นจะคิดว่าฉันอยากจะยิงสัก 2-3 ลูกในครั้งนี้ให้กระจุยไปเหมือนกันนะผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ถือว่าคีนก็ชี้ว่าแรชฟอร์ดนั้น เริ่มจะกลับมาดูทรงดีแล้วนะฮะ แต่ว่าต้องเพิ่มการทำประตูเข้าไปอีกหน่อยนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเรียกว่าฤดูกาลสุดแสนทรมานสำหรับแฟนๆแมนยูเสียง่ายยิงยากทำแพ้ฟูแล่มร่วง FA คัพนับเมื่อวานนี้แบบน่าเจ็บใจ โดยเส้นทางของ FA คัพของแชมป์เก่าอย่างแมนยูที่อันต้องจบลงในรอบที่ 5 เมื่อทำได้เพียงแค่เสมอกับผู้มาเยือนอย่างฟูแล่ม 1-1 ในเวลา 120 นาที ก่อนจะพ่ายในการดวลจุดโทษไป 4-3 ในครั้งนี้ โดยก่อนอื่นเลยนะฮะต้องขอบอกว่าระบบการเล่นที่บริเวณอาโมริมนำมาใช้ในเกมนี้มิใช่ระบบ 3-4-2-1 นะครับ เพราะที่เห็นการยืนตำแหน่งในสนามก็คือ 3-5-1 โดยมีเบรโน่ เฟอร์นันเดสปักหลักเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางอยู่หน้าประการหลังทั้ง 3 คน ขยับขึ้นไปเป็นทางขวาคือมานูเอล อูกาสเต้และขยับขึ้นไปทางซ้ายคือคริสเตียน อีริกเซนส่วนโจชัวเซอร์ซีเล่นตำแหน่งหน้าต่ำกุนซือชาวขนมฝอยทองก็ใช้สูตรนี้มาตั้งแต่ในครึ่งหลังของเกมที่เสมอกับเอเวอร์ตัน 2-2 และครึ่งแรกในเกมที่ชนะอีสวิชทาวน์ไป 3-2 ที่ต้องปรับหลังมีผู้เล่นถูกไล่ออกในครั้งนั้น เรียกว่าระบบนี้ช่วยให้แมนยูเองก็บีบขึ้นไปสูงแล้วก็ตัดบอลในแดนบนได้หลายต่อหลายครั้งนะครับ แต่กัปตันทีมเป็นจุดศูนย์กลางอย่างต้องทำงานอย่างหนักหน่อยในครั้งนี้ แม้จะครองบอลได้น้อยกว่าคู่แข่ง แต่ปีศาจแดงใช้การที่เรียกว่าจู่โจมเร็ว และหาจังหวะยิงได้มากกว่าในครั้งนี้ ปัญหาเหมือนเดิมคือไม่คม นอกจากจะยิงไม่ได้ยังมาเสียประตูเพิ่มอีกต่างหากโดยพูดถึงจังหวะเสียประตูแล้วก็บอกได้เลยนะว่าน่าโมโห เพราะมันกำลังจะหมดครึ่งแรกอยู่ลำเร่าอยู่แล้วสิ่งที่พวกเขาต้องทำนาทีนั้นก็คือพยายามจะครองบอลและก็ประคองเกมให้จบครึ่งแรกด้วยสกอร์ 0-0 ไปก่อนทว่าสกาบเสียลูกเตะมุมมากถึง2ครั้งติดต่อกันแล้วก็เสียประตูจากลูกเตะมุมอีกแล้วอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยเหมือนไม่เคยมีบทเรียนพูดแล้วเบื่อเหลือเกินเมื่อเกมรุกยังตื้อๆตันๆโรเบนก็ส่งตัวรุกอย่างอาเดอันโดกานาโชลงมาเสริมแต่คนที่ถูกเปลี่ยนออกดันคือมานูเอล อูกาสเต้ที่เล่นได้ไม่เลวเลยนะในครึ่งแรกในครั้งนี้ โดยเข้าใจนะว่าต้องเก็บนักเตะเชิงรุกที่จ่ายบอลได้อย่างทางด้านของคริสเตียน อีริกเซนเอาไว้ในสนามประกอบกับนักเตะอุรุกวัยที่มีใบเหลืองติดตัวมาตั้งแต่ครึ่งแรกแล้วแต่เมื่อยังทำประตูไม่ได้ก็ปรับตำแหน่งอีกครั้งด้วยการส่งกาเซมิโร่ลงมาเล่นเป็นตัวรับเพื่อที่บรูโน่ เฟอร์นันเดสจะขยับขึ้นสูงได้แบบไม่ต้องพะวงหลังในครั้งนี้ ตัวสำรองอย่างกานาโชก็มีส่วนกับประตูตามตีเสมอและการขยับขึ้นสูงของบรูโน่ก็ทำให้เขาเองนั้นกระทุ้งตาข่ายได้สำเร็จโดยตลอดช่วง 120 นาทีแมนยูมีโอกาสทำประตูไปมากถึง 20 ครั้งแต่หลังจากที่ตามตีเสมอกลับยิงเพิ่มไม่ได้เลยเพราะว่าใช้โอกาสสิ้นเปลืองบรรลัยโดยไอ้หนูอาร์เจนตินารายนี้ใช้ความเร็วนะฮะปั่นป่วนคู่แข่งได้ก่อนจะตายตอนจบทุกครั้งไม่ว่าจะเป็นการเปิดหรือว่าสับไก่ขณะที่กองหน้าตัวสำรองอย่างชิโดโอบีมาตินมีโอกาสทำลายตาข่ายมากถึง3ครั้งพลาดมากถึง3ครั้งแบบน่าเสียดายเป็นอย่างมาก และสุดท้ายช่วงดวลเป้าตัดสินชะตานะฮะเมื่องานนี้แมนยูอุตส่าห์ได้เปรียบแล้วเมื่อชนะการเลี่ยงเหรียญทั้งสองฝั่งยิงหน้าสแตนฟอร์ดเอ็นก็ได้ยิงก่อนอีกโดยเพชรฆาตคนที่4วิกเตอร์ ลินเดเลิฟตะบันติดเซฟก่อนที่ผู้รักษาประตูของฟูแล่มจะพุ่งปัดลูกยิงของอาจารย์ดูที่แทบจะไม่เหลือกำลังบังขาเอาไว้ได้เลยสารภาพตามตรงว่าโคตรจะเซ็งที่พ่ายแพ้และก็ตกรอบไปแต่ก็พอจะเข้าใจได้ว่าสภาพทีมมันไม่ค่อยสมประกอบฟอร์มการเล่นโดยรวมก็ไม่ได้ย่ำแย่อะไรนักแถมทุ่มเทกันเต็มแม็กซ์แล้วจนขาลากกันหมดแล้วส่วนการโดนจุดโทษมันก็ไม่เข้าใครออกใครว่าแล้วก็ต้องอดทนกับต่อไปก่อนที่จะจบฤดูกาลอันสุดแสนทรมานที่จะเกิดขึ้นในช่วงฤดูกาลนี้ก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะครับว่าจะเป็นเช่นไรก็รอลุ้นอยู่ห่างๆอยู่เหมือนกันนะเรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงอโมริมโต้บรูนี่โดนวิจารณ์ประเด็นเรื่องแมนยูนั้นมีเป้าหมายในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกโดยแมนยูต้องพ่ายแพ้เป็นครั้งที่ 10 นะฮะจากทั้งหมด 24 เกมภายใต้การคุมทีมของอโมริมโดยพวกเขานั้นตกรอบ FA คัพรอบ 5 โดยการเสมอฟูแล่ม 1-1 ก่อนจะแพ้จุดโทษไป 4-3 ที่สนามโอลด์แทฟฟอร์ดอย่างไรก็ตามหลังจบเกมอโมริมให้สัมภาษณ์กับ BBC Sport โดยพูดถึงความปรารถนาของแมนยูที่ต้องการจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ที่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันวางมือในปี 2013 ในครั้งนี้ โดยเป้าหมายก็คือการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกผมรู้ดีนะว่าเรานั้นกำลังแพ้แต่เป้าหมายคือการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอีกครั้งผมไม่รู้นะว่าจะใช้เวลานานแค่ไหน เรามีเป้าหมายและจะเดินหน้าต่อไปไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามทีทางด้านของเวน บรูนี่ซึ่งทำงานให้กับทางด้านของโกโร กับ Match of the Day ตอบสนองต่อความคิดเห็นเหล่านั้นโดยกล่าวบอกว่าอโมริมเนี่ยควรจะเน้นไปที่เป้าหมายในระยะสั้นซะมากกว่านี้ซึ่งอาจทำให้เขาอยู่ในงานของเขาต่อไปก็เป็นได้ผมคิดว่ามันดูไร้เดียงสาเกินไปที่จะบอกพวกเขาว่าพวกเขาเองนั้นกำลังมองหาโอกาสในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเพราะจากจุดที่พวกเขาอยู่ในตอนนี้พวกเขาก็ห่างไกลจากเป้าหมายนั้นมาไกลโขแล้วผมคิดว่าเขาจะได้รับเวลาและมันไม่ใช่การตีแบบฟรีๆแน่นอนเพราะเขาคาดหวังมากกว่านี้จากแมนยูมากกว่าที่เราจะได้เห็นตั้งแต่เขาย้ายเข้ามาเขากล่าวด้วยการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก และก็พวกเขาจะแข่งขันได้อย่างไรการไต่อันดับขึ้นไปในตารางคะแนนผมคิดว่านั่นคือการก้าวต่อไปของพวกเขาในขณะนี้ซะมากกว่านะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงที่นะครับขอบคุณทุกคนตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ